สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ภารกิจเมื่อคืนนี้ ร่วมแสดงความยินดีกับพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ โอกาสเปิดวงอ่าเปิดวงใหม่เทศกาลปี หกแปดถึงหกเก้า บรรยากาศเป็นตาฮักตาฮักค่ะพี่น้อง กตัญญูรู้คุณคือเครื่องหมายของคนดี บอสบิ๊กมีให้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ไปชมบรรยากาศอันน่ารักอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักของพี่เพื่อนน้องอ่ากับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในค่ำคืนนี้ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอ่ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ผมกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์กับวันเปิดวงนะครับ ความพี่เหรอ ไม่ดีบอก มาบอกไหมมาบอกมาบอกกันอ่านอ่าน ฟังครับทางปลอดภัยครับ
พอเด้อ
ที่ไปใส่ได้อยู่ดีแล้วบางครั้งบางครั้งอยู่ดีแล้ว
พอเท่าไปนาเนี่ยพอไม่ได้ไปนาเนี่ยอาศัยลูกอาศัยเต้าเนี่ย
วันนี้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับผมกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับเมื่อวานนี้เปิดวงพี่บอยวันนี้มา เปิดวงระเบียบนะครับ
เต้าแล้วเราไปเลยเต้าแล้วพ่อบิ๊กมากพ่อเต้าหนาสิมาได้ดุคนนี้เนาะ
กำลังเสือกมาก ว่าผมจ่อเข้าไปภาคแล้วก่อนไม่มีอะไรเขียน
เออใช่ใช่